สามตัว โอ้สี่ตัวนี่ หลายเติบนั่นนี่ อันนี้ตัวผู้ตัวแม่เบิ่งออกบ่
เบิ่งตัวแม่
ตัวแม่เนาะ วันนี้เรายังอยู่ป่าวันนี้เรารอด่านครับทุกคนเลยเรานอนเครือด่านนะเสียงนกฮ้อง นี่นกลางห้องนะ เสียงแซ่มูเสามานะ นี่ อันนี้คือต้นไม้อัน ต้นไม้เปื่อย นี่อันนี้ต้นน้อยมันนะมันมีแต่แต่ดอกงามๆหมดเลยนี่ นี่ เต็มหมดเลยแถวแต่หิมด่านนะ นี่ด่านบนที่อันข้างหมดเท้าอยู่นะเห็นดอกไม้เปื่อยนี่ก็เลยยั้งไว้ทุกคนในเบื้องนี้ มันงามนี่ อุ้ย ทุกคนก็พูด ได้ได้เอ้ย
เออได้อยู่บาง
อ๋อ สดแจ้งเลยไปนะ
แข็งเลย
ป๊อดตื่นบ่ยนอนบ่กันก็ได้
ไปอยู่ที่
บ่ได้อันงีบนอนแน่บ่
นอนอยู่นอน กลางดานเลย
อ๋อเอาหมกดูฮะสิได้จ้ะ เฮ้ย มีบ้าง โอ้บางแดงเนาะโอ้ดิสองโต สามโต โอ้สี่โต ห้าหก หก อืม
หมดมั้ง
โอ้
หกตัว
ลึกเนาะ
มันใช่ว่าเจ็ด
ไม่รู้
เฮียแล้วปะจ๊ะ
อ่า
อย่าเฮียแล้ว
เฮีย แม่นแล้ว
เออเฮ้บ่
เอออย่าเฮียแล้ว
ตก
อ๋อ
ไม่
มันมันอยู่ตะโกนบ่
บ่
บางเจ็ดต่อมันกินหมักหวาเด้
อ๋อบางกินว่าเนาะอันนี้บางน้อยกว่านี้
บางน้อยบางแกกบอกนะ
อ๋อ ลึกเนาะไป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 
บางเจ็ดโตได้
ไปให้กินนี่
นับข้างในอะไรอยู่บน นับเบิ่งเลยจะได้เงินเฮียแล้ว
อืม
ก็ละลองเฮียแล้ว
อืม อืม
แจ้เอ้มาขอบแจ้งมาทำ
นี่เขาก็ได้ได้
อ่า มาแน่เนาะ
นี่
โอ้ บางเจ็ดโต ตอบตอบเอาไป มันบุกแล้วขึ้น
นี่ข้าวสุกแล้วก็เฮ็ดกินบ้างเอาก็ได้
ดูพูดทางในเบิ้ง
อืม
เอานี้มันเป็นลิงฮะ
อันนี้แล้วบ่ดี
เอา
เอาสุกแล้วเนาะ
สุกละ
โอเค
ได้
โอ้โห
ไปตอน ตอนลงกัน
อืม เบิ่งกันข้าวก็มานอนให้ เธอว่าเขาเอาปีใหม่นะ
เอาเลย
ปีใหม่มาห้อง
เก่งลง
แค่มันว่า
ร้อย ชากเอาไว้เก่งลงนะ
เข้าทางในพวกก็ได้เลย
น้องคนอยู่ก็อันแล้ว
โอ้ยสบายนะครับแม่บอกฝนตกฝนลิ้นนะเฮาสี่คนนี่ สบายเลย
นั่นดู
วันนี้นี่สงสัยคือสิไม่ลาบบ้างนะทางวันนี้ ไม่มีกินกินลาบบ้าง <laughs> วันนี้ตกขึ้นไปขึ้นไปเอาใช่
ขึ้นไปมื้อนี้
อืมขึ้นไปยังหมดขึ้นนี่
ฮอดผู้ด่านทง ด่านทงเกี่ยวลงมา ด่าน กระตอก
แล้วก็โตกนี่คือกระโตกนี่บ่
ตาย โอ้ยกันตั้งใจเองตัวนี้ที่ได้หลายอยู่ อันนี้ไปไปคนหลาย
ทั้งทั้งหมดบ้างคนมีเจ็ดโตแล้วเฮตัวนึงเหลือหก อ้าว <laughs> บ้างนะเป็นบ้างแดง กันมันมีอีบ้างหนึ่งนะ บ้างใน กะ กะใหญ่กว่านี้นึง บ้างลวากะใหญ่กว่าอีแบบสมแมวทุกคนนะอันนี้บ้างนี่น้อยสุดนะ
ไล่ขอบเลย หน่อยซื้อเลยแผลมูเลย นะมันปักเลย มันเช่าแล้ว
เห็ดแต่มีงูเขาแถวนี้ โอ้ยทางลงพุ่นได้ ทางลงพุ่นมันมีแต่หนูหวายแถวนี้ หนูหวายมักอยู่ เป็น ทำเข้าไปทางในก็มีแต่หนู มันก็มีเม่นอยู่เลย เป็นห้อยเม่นห้อยเบื่อเลย โอ้ เห็นห้อยตีนเม่น เห็นห้อยตีนมัน นี่เม่นเนี่ยเขาอยู่ในนี่เม่นเนี่ย โอ้ เม่นห้อยมันนี่ เม่นห้อยเม่นนี่ นี่ เม่นมักอยู่ถ้ำนะเม่น ทั้งเทิงก็เป็น เป็นน้ำผาน้อยๆนี่ขึ้นไปนี่ ดินนี่คือสิมันมาหักออกตะกันนะดินตัวนี้ หลายฟ้าละปีมันละหัก นี่ การละหลายปีแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งสถานภาพมันนี่แล้วก็มีต้นไม้เกิดอยู่ เงื้อมหินหลายหลายเลยตอนนี้นะ ลงพุ่นก็ได้นะพวก ลงพุ่นสอดพุ่นเลยนะ ก้อนบากใหญ่เลยได้นี่ โอ้โห หลอดบังก่อน ฝนตกนี่ ระดับนึงเลยถือว่าอยู่ได้นะ เป็นหินหินเป๊ะ นี่ ถือว่า ยืนได้นะเออนั่งได้ ถือว่านั่งได้นี่ นี่วันนี้ทั้งพี่วันนี้นี่ ทั้งพี่ก็เป๊ะทั้งพี่ได้นี่ ถือว่างามเลย วันนี้ ทั้งพี่นี่กันนี่ทั้งพี่นี่ มันมาค้ำตัวนี้ถือว่ามันเอียงนะ นี่ โอ้ย ทีมงานเขาอยู่พ้นทีมงานเขา เขตนี่ให้ห้องนะห้องแซวเขตนี่ ห้องหมดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเขตก็เลยปู๊ อัน อยู่หันนะคือคือมีเก่งๆอยู่หันนะ มีอยู่เมนแถวนี้มีบ่
ไม่มี
มีเนาะ
มี
อยู่หันนี่คือจะแม่นห้อยเม่นเข้าไป
แม่น
เก่งๆแล้วมีห้อยน้อยๆนะ
โอ้ยแม่นเป็นจุ่มๆแม่นละ
เออ คือห้อยหมาหน่อยนึงนะ
เออเออแม่นแม่น
ห้อยหมาเขาเห็นคล้ายๆกัน
แม่นละนะ
เออ นี่
มีแล้วเป็นธรรมมาดิมี
โอ้ มันกลางคืนมันมีอ้อบ่ซะ
ออกออกกลางคืนแต่มันจะออกแบบดึกๆแล้วดูคอนแจก
โอ้
มันสิบออกแต่วัวแรง
อ๋อนี่เสียงช่วงช่วงเนาะเสียงมันนี่เนาะ
โอ้ยางก็ได้ขวาขวายางแห้งได้
โอ้ แสดงว่ามุงที่เราเห็นกันนี่นะ นั่นคือทำเมน แต่เรามีสามารถที่จะเอาได้เนื่องจากว่ามันเลิกเข้าไปในเลย มันก็มันมันหล่มแค่กระตัวเฮาน้อยเดียวนะถ้าว่าเมนอยู่ข้างในปุ๊บแล้วเฮาไปปุ๊บนี่มันมีสิทธิ์อาจจะปล่อยอันนั้นมันฮะเด้ ขนมันนะนะมันซื้อเฮาได้นะหรือว่าถ้ามีหมาปล่อยหมาเข้าไปแต่หมาก็อัตราเสี่ยงสูงอยู่ <laughs> เอาอย่ามันเฮากินเท่านี้ก็พอแล้ว นี่เฮาเบิ่งอันนี้ก่อน
อืม
อันนี้นะเขาเอิ้นพี่เด้อวะ
บุมบี
บุมบี้
อืม
จะคือพี่เด้อเอาเอาเฮ็ดคืนนะฮะมันทบอันนี้นะได้บ่
ได้ตัว
อันนี้เจ้าเก็บไว้อยู่ใช่ไหม
อยู่ปะเหลาไปแล้วแต่บอลต่อใหม่มันอยู่
อยู่บ่เล่า อยู่ต่อไม้
แบบ แมน
อันแม่นบอกของอันแบบลูกระเบิดอีหยังนะ
ลูกระเบิดอะแล้ว
นี่ได้
แต่ข้าวมีกาหมดแล้ว
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสึกสภาพขึ้นแล้ววันนี้
ตามเบิ่งในลูกมันก็คือจะอยู่ตามตัวนี้แหละทางนี้แหละมันง่ายทางนี้
เออมันง่ายวันนี้เนาะ
เออทางนี้แล้วถือมัน
ตามนี้
อ๋อ
ระบบ
วันนี้นานหัดซีเขียวเนาะ
อืม
นี่นี่เขียวนี่นี่
มันเขียวเด้
อ่า
เขียวนี่ แต่ข้าวสงครามบางหันเนาะ
แมน
เจ้าก็สร้างเก็บมาเนาะอันนี้น็อตซิปอันนี้
อืม หมดชิป
โอ้ถึงเจ้ามานำกันจะคน
เก้า
เก้าคนเธอบ่เริ่มมือ
แมน มื่นว่ามื่นนี่แหละว่าสิเมื่อ
มืออื่นเนาะ
ยังยังบหลายนะ
อ๋อยังบ่หลาย
แมน
บ่บ่เอาคือเลยคือเล่นเล่นเล่นบ่นะ
แล่น
โอ้ยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน โอ้ อันอันนี้บ่นอนเจ้าเนาะ
แมนละบดนอน
โอ้ มีแล่นพอได้นะ ของอยู่ของกินเพิ่น มีเพิ่งนะแถวนี้นี่เห็นเห็นแมวมันนี่นี่นี่ นี่แม่เพิ่งนี่ นี่มีแล่นนี่ นี่สิเพิ่นหามาได้นะ โอ้ นี่ หลายเติบนั่นนี่ นี่ แล่นเจ้าจักโต
สองได้สองโต
ใช่ตัวนึงเลยใช่
ใช่ตัวนึงอ่ะ โอ้ไวไกลดิโอ้พูด
โอ้ยพูดอ๋อ
พูดพูด นี่
เออเจ้าก็สร้างมาหาเนาะ
อืม
อ๋ออันนี้อันนี้มีมียังไงนี่
นี่เครื่องกระปอกอันนี้นะ
คือกระป๋องเอาไปเฮ็ดยัง
เอาไปมัดหัว
อ๋อ
เออไปมัดหัวนะ
แมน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 มันโถ
แต่เก่าตะกี้พ่อแม่พ่อแม่พอพาเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดไปเออเอาตัวนี้แหละมัดหัวมันก็มันกว่าตอกเอาเลย
อ๋อ มันอยู่เนาะได้ปีนึงบ่
ได้ปีหนึ่ง
ได้ปีนึงอ่าเบิ่งแล่นกันบัดนี้
อืม
โอ้ อ๋ออันนี้มันอยู่ตรงไหนนี่นะ
อยู่ในโกนไม้
โอ้อยู่ในกลไม้แล้วไปเฮ็ดแล้ว
แม่ แล้วก็
อืม
ขึ้นไปบักเอานี่แหละ
โอ้
บักเอา
โอ้ตัวอันนี้ตัวผู้ตัวแม่เบิ่งออกบ่
เบิ่งตัวแม่
ตัวแม่เนาะ
แม่น
โอ้อันนี้ประมาณจักปีนี่เบิ่งทรงนี่
ประมาณปีปลายนั่นแหละนี่
ปีปลายเนาะ
อืม
โอ้ได้สองตัวเนาะโอ้
มันรุ่นเดียวได้กับตัวนั้นนะ
รุ่นเดียวกันเนาะ
รุ่นเดียวกัน
ที่เจ้าพักในพักเคอโฮยเนาะ
แมน
โอ้ เอาอันมีหยังเสียนี่ใช่คือกันบ่เสือ
คือกันนั่นแหละเครือกระปอกแต่มันเขาบ่ทันได้ลอกมันมีเปลือก
คือกระปอกเนาะ บ่แม่นบ่แม่นอันต้นจานบ่แม่นบ่คือจานแม่นบ่
เออ แม่น
ฮะ
แม่นละ
เออ
แต่มันบ่คือมันก็ต่างกันอยู่ได
อืม
ตัวนั้นมันบ่เป็นอันนั้น
เวลาเวลาไปปุ๊บเนาะเขาเจ้าจะผ่าแม่นบ่
ผ่าออก
ผ่าออกอะแก้นมาเด้
แกนมันเอาแกนมันนู่นแหละ
อ๋ออันเบิกมาเด้ใช่
ทิม
ทิมอ๋อ เอาไปเฮ็ดมัดโหเนาะ
อืมมัดหัวมันก็
โอ
ได้มัน
้ นี่เนาะ
อืม
อ๋อ โอ้บ่อนอยู่สิเจ้าคักเนาะ
คักแล้วมีดอกไม้ดอกตอก
ดอกไม้อันนี้ดอกเปยหรือว่าแม่นบ่
ว่าจะเอามาปลูกอยู่ไหน
ดอกเปยได้
แมน
โอ้ยคือเอาเอามือปูก็ได้แหละ
เออมาปลูกก็ได้ได้เนี่ย
<laughs> โอ้งามเด้อเนาะเต็มอยู่
เออมือโฟกงามเลย
โอ้อ่าๆปลูกกระปุ อันนี้ก็ชื่อปูต้นยังนี่ต้นกระโตน
แมน บ่เขาว่าไม้เปาะเขาว่านะ
หืม ไม่เปาะ
อืมแม่นละ
อ๋อ
มันคือไม้ ไม้ไม้ไผ่นี่แหละ
โอ้ เอา
อืม
บนอยู่บนกินที่เจ้าก็คักเนาะ
เออบนอยู่บนกิน
บ่เจ้าพักในพักคือแรงน้ำเนาะเจ้าเนาะ
เออคือแรงนำแล้วผักไก่ก็บ่ได้บัญชียากลำพูนเฮ็ดกินน่ะเด้
อ๋อ โอ้
ไปตักไปหามมันยาก
โอ้พักอยู่นี่กันในน้ำมันมีแล้วมันฝนตกเลยดิ
อืม
โอ้
ยังสองสาม
อันอันนี้อันนี้อันนี้ก็โซนบ่นี่
นี่แหละ
แม่นบ่
บ่น้ำกิน
น้ำกิน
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 เออ
โธ่
เออ
ก็เดี๋ยวก็โซนพะโธ ตกลงมือฮื้อนะมือเนาะ
มื้ออื่น
มืออื่นมือ
มื้ออื่นแม่นละ
เออ
อ๋ออ่าๆไปไปไปจ้ะ
อืม
เด้ อันนี้เห็ดเขาเจ้านะอันนี้เห็ดบดไง
เอาเด้อ
เอารถเอารถรถ
จะก็มาไปเก็บเอารถไปกินนะ
นี่ อันนี้เห็ดบดเขาเจ้านะเขาเจ้าไป อ่าย่างป่าย่างเนี่ยไปหาอยู่หากินแล้วเก็บมานี่ หมกไฟนี่ หมกไฟนี่บ่ทันสุกคักแล้วนี่ เอา เขาเจ้าไปแล้วบัดนี้เด้ อ่าไปโชคดีโชคดี
เออไปก็เด้อ
เออเออเออ อันนี้บอลอยู่มันเศร้าเขาเจ้านะ เขาเจ้าก็นอนน้ำมันนี่แหละนี่ เอากินนี้นี่เป็นคนบ้านเดียวกับทีมงานเฮาผู้ที่เอ็นมาป่านำกันนี่แหละ เขาเจ้ามานำกันหลายคนเติมไปเขาก็มีได้เฮ็ดเนี่ยพวกช่วงนี้เฮ็ดอ้อได้ แล้วก็มีพวกได้สัตว์ป่าคือแรดนะ เบิ่งทีมงานนะก่อน ทีนี้เฮาไปหาชิโตคือไม่เห็น ชิโตไปทางไหน
มีขึ้น
ไปยัง
ไปเก็บผักน้ำ
ไปเก็บผักน้ำ
เก็บผักน้ำได้หลายเติบผมเนี่ย
อ๋อได้บ่ โอ้มันได้ผักน้ำเด้
มาลวกกินกับลาบบาง
โอ้แจ๋วเลยแล้วสิ นี่ผักน้ำบ่อึดเด้อผักน้ำนี่หลาย
เออหลายดีงาม
นี่ผักน้ำนี่ นี่ ซ้ำสิกินได้นี่ โอ้เขาเจ้าได้เล่นได้
โอ้
สองโตได้
ปลา
โอ้โห
เจ๋งเนาะ
โอ้ ได้เล่นเฮ็ดอี
เออ
เฮ็ดอีกระทงยามนึง
ปลา
แสดงว่าลาดลงแล้ว
เล่นลงเด้ วันนี้เฮาที่ได้อ่าปิ้งลักลาบบ่
ปิ้งลาบ
ลาบ
เอ้ยปิ้งลาบบ่มันยังหอม
มันจะหอม
เอออันเนี้ยต้ม อันต้มยังต้มน้ำยังไง
ต้มน้ำ โอวัลติน
อืม
สองโอวัลติน
เออกินโอวัลติน
โอ้โหติด
เฮาไม่มีอะนะกาแฟเพิ่นโอ้ยเสียดายจังวะเอ้แบบเวลาอยู่ในเมืองนี่เขาเจ้าทิมได้นี่
อ่า
เขาเจ้าทิมได้อันอันสปอนเซอร์นี่มาเลยเฮ็ด
เอาเก็บมาใส่
ต้มน้ำกินเด้ โอ้เข่งเข่งเฮานี่ข้าวเนาะเข่งเฮานี่เนาะ
โอ้ย โอ้สุดยอดเลย
ว้าวอันนี้นะเข่งเฮานี่ อ่า มาถ้ามาป้าแต่ละเธอแล้วถือว่าพอได้กินเนาะ
โอ้พอได้กินนะขนมมาถือว่าได้กินบ่ขาดนะบ่เดียวหนึงเดียวหนึง
อืม อืม ก็คือเขามาบ้านเนี่ยนี่เขตในวันนี้กันได้แล้วได้แนวกินนี่ผักในวันนี้แล้วนี่
เป็นผักเป็นเขียดปลา
อืม
พอได้
ป่านี่ใครมันมองดีๆนี่ก็ได้นี่
โอ้ได้นะไปเห็นอยู่ได้หลายอยู่
อืม อืม นี่โอเคแล้วนี่ นี่
เออสุกแล้วเนี่ย
เอา
โอ้ พอดีแล้ว
เอาเดี๋ยวคอยชิต้มน้ำนี่คอยชิต้ม โอเคโอเคอ่ะ อันนี้ล้างแล้วป่ะนี่
ยังนะ
มาเดี๋ยวคอยอันนั้น อ่ะมานี่โอเคมานี่
สามพัน
นี่ เส้นนี้ นี่ เอามาได้นี่ นี่ ผักอันนี้หลายผักอันนี้ นี่ เมื่อวานนี้ได้น้อยเดียวบ้านนี่ เอาไปไปหาแล้วมันขำเลย นี่ นี่ เอาบานนี่ ขางขึ้นเลยบานนี่เอา นี่ อ่า ปลาเฮาก็ได้ห้าตัวเนาะ
อ่าโด
เออบ่ซีเรียสบ่ซีเรียส
บ่ได้แล้วเอาไปใส่ หอน ได้อยู่กันมันเปิดไว้ก่อนมันบ่ได้อยู่กัน ที่แล้วมันลง
อ๋อ เกิดความบอก
ใส่ลายเผ็ดลายอย่างนี้ครับ อืม
โอ้คู่น้อยนี่คักเนาะมีความหมายเนาะมาพีแล้วโอ้มันยังก็ได้
โอ้ ใส่น้ำแล้วก็เช็ดกินขนมเขาปัน
อันนี้นี่เบอร์พวกกระโดดน้ำบ่
ผักผักกระโดนดานโห
แล้วพวกโดนด่านอ๋อ
แม่น
รสชาติคือกันกับพวกโดนธรรมดา
อยากอยากคือกันแต่ว่าหมอนี่สิมีรสชาติแบบขมๆหวาน
เอ๊ะ อ๋อ
ๆหวานๆแล้วก็มีผัดๆน้ำอีกหน่อยนึง
ถือมันนี่น้ำปลาแดะต้มมาเสิร์ฟปุ๊บแล้วก็มาเสิร์ฟยอดๆชนิดได้
เออมาแล้ว
คักได้
หอมขนมกันหอม อืม
บ้างเจ็ดโตเออหกโตเนาะ
หกโต
เอานี่ โอ้น้ำแดงเลยวะ เดี๋ยวนะ โอ้ น้ำงามเลยวะ
โอ้งามบ่โอ้ อืม
เอาเอา ถือมันน้ำปลาแดะเนาะต้มมา
อืมน้ำบ่ได้
อ่า
เพราะว่าเยี่ยมมากบ่ครบนะ อืมกลับก็ได้
อ่า
ยอด เอาอยู่ในนี้
เออดิเอา มื้อนี้นี่อาหารเขาดีได้มื้อนี้ปลาห้าตัวลาบบ้าง
กระโดดดำ อืม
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 อืม จะปรุงเลย
อืม
อืม
อ่าโอ้
อืม พอดี นี่ ไม่ไม่ไม่ดิ ไม่ไม่ให้ดิห้างว่างนี่ มันจะสบาย เด้เออดินี่ เอ้าวันนี้เนี่ยเพื่อจะว่านั่นเลยก็ยากนะวันนี้ได้ ขอกินเอาแซ่บได้วันนี้ เออนี่ นี่ วันนี้นี่เฮากินข้าวอยู่ป่าทำเลย ป่าเงือมหินนะ ไปแต่เฮานั่งอยู่เสื้อกันนั่งได้ เอานั่งบัดนี้กินวันนี้ อืมเออดิ เอากินดิ กินข้าวได้เออทุกคนเด้อวันนี้เอา อาหารเฮาดีนะวันนี้เลย
โอ้เขาก็กินครับ
เออ เออต้องเฮ็ดคูเตอร์เนาะ เออเอา แล้วแต่เพิ่น <laughs> อันนี้ผักกระโดนด่านว่าซั่น ถ้าว่ากินกับอันนี้นี่เพิ่นว่าแซ่บว่าซั่นนะ เฮาเคยกินแต่ผักยอดทบผักหัวย้อนประเภทนี้นะมากับนี่มันจะเหมาะเลย ฟาดฟาด แต่เหมาะเนาะเหมาะนะ
ใบดอกชะกูบก็หักนะ
อ่ายามนี้เนี่ย ดอกจกบมีท่านอ้อเนื่องจากว่าฝนหากระตกวังที่หลังนี้ แต่ ในอาทิตย์หน้าเนี่ยดอกจกบจะเริ่มอ้อแล้วล่ะนะ อืม เข้าท้าอยู่เนาะ
อืมครับ
อืม
ยอด
อืม นี่ โอ้ชิ้นบ้างหมดแบบกลมกล่อมเนาะเวลากินเนาะ
แบบนัวครับก็มีคมๆหน่อยหนึ่ง
อืม อื
ถือว่าสุดยอดนะ
ม อืม
<coughs> ครับ
แตกต่างจากหนูเนาะ
อืมแตกต่างนะ
หนูจะกุยๆนิดนึง
อยากโก้อย่างหมอ
หนูมัน
อืม
นี่เนื้ออยากแน่นๆกว่า
บ่แซ่บ
เนื้อแน่นกว่า
แม่น
อืม
ก็รสชาติมันก็อยากแซ่บกว่านะพอมันอยากขมๆนัวๆนัวครับ
อืมอืมนี่แล้วก็กลับตัวนี้นี่
อืม
กลับตัวนี้เนี่ย
ผักน้ำเนี่ยโอ้ครับครับ
อืม
<coughs> บอนอุดมสมบูรณ์มันจะเกิดปลูกนะครับ
อืมนี่ อืม ผักหนามนี่เอามาปลูกไม่ได้ มันก็ ถ้าว่าจะกินนะมาป่าค่อยได้กินรส อืม เอากินข้าวกันบัดนะ ใบมีบ่เคยเจอสิ่งลี้ลับบ่มีบ่
บ่มีแล้ว
บ่มีเนาะ
บ่บ่เหาะแล้ว
คันแชทกันห้อยเอาแล้วเนาะช่องหาเลยเนาะแห่งช่องหาเนาะ
ได้ยินเสียงบ่ได้นั่นไหนพัน
อ๋อ เออหารถ
<laughs> ได้ยินเสียง หารถ
อืม
อยากแลนแห่งดี
อ๋อ
กลับไปเลยเงียบบ่คักตอนได้ยินเสียงแลนเสียงตกกกไม้โอ้ยแห่งคักแลนใช่เลย
โอ
<laughs> นั่นนะ
้
ช่องแล้วเนาะ
อืม
ซองแล้วเขาทำก็ยาแลนน้ำหลังแล้วนะ
อ๋อ
เพราะมันต้องมีชัดมันส่วนหลายก็เป็น
ไปนี่ไปน้ำกันสองคนเนาะ
สองคน
บ่ป้ากันเนาะ นี่คือ วิถีชีวิตของเฮานะที่อยู่ป่านะอยู่ป่าก็ยังมีอย่างดอก คือมาป่าเนี่ยมันมันโหมนอย่างนี้นะนี่เขตนะฮ้องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเขตนี้ได้ไม่รู้ว่ามันมันมันเมยหรือเปล่านะ <laughs> ฮ้องตลอด มาแล้วก็ฮ้องอยู่นี่กลางคืนก็ฮ้องอยู่นี่แห้งลายกลางคืนนะนี่มือเช้ายังฮ้องซำนี้นะ <laughs> เอาก็มาคบเจอที่ตามทุกคนเดี๋ยวเฮากินข้าวแล้วก็เฮาก็สิไปทางใหม่แหละจะจะเฮ็ดนั่นเลิกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามในพานก่อนสิไปชิเลยนะเดี๋ยวครอบเจออันอันน่ะสองอภิวะ
ดำเนินวิธีชาวบ้าน
อ่าสองลำเงินวิถีชาวบ้านที่อันน่ะ
ฝากติดตามกันเลยเด้อ
ผ้า เพิ่นเฮอเฮอมาน้ำสนะ อ่าโอเคบ๊ายบายพี่น้อง